นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลย
สวยงามไหมครับ ไป
นี่
ไปกินกันเลย
นี่ค่ะ
สวัสดีครับง่ายๆกับนายกรุงในช่วงนายกรุงเข้าครัวนะครับถ้าพูดถึงอาหารทานเล่นของคนญี่ปุ่นก็ต้องนึกถึงเกี๊ยวซ่านะครับวันนี้นายกรุงจะมาทำเกี๊ยวซ่านะครับ แต่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นายกรุงด้วยนะครับในการทำเกี๊ยวซ่านะครับก็จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่สองส่วนนะครับก็เป็นส่วนของตัวไส้และก็ส่วนของตัวแป้งนะครับ ส่วนตัวแป้งนะครับเราหาซื้อได้นะครับตามห้างสรรพสินค้านะครับที่เป็นแป้งสำเร็จรูปนะครับก็มีนะครับหรือว่าเราจะ นวดแป้งเองก็ได้นะครับแต่วันนี้นายกรุงขอใช้แป้งสำเร็จรูปนะครับ ในส่วนของตัวไส้นะครับก็จะประกอบไปด้วยผักนะครับ ผักกะหล่ำเดือนโอ้ไม่ใช่ครับกะหล่ำปีครับนะฮะขาดไม่ได้นะครับและส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของเนื้อหมูบดนะครับ นะฮะส่วนต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนของขิงสับ หรือขิงบดละเอียดก็ได้นะครับ นะฮะก็จะมีส่วนของกระเทียมนะครับกระเทียมสับหรือว่ากระเทียมบดก็ได้นะครับนี่สองอย่างนี้ขาดไม่ได้แน่นอนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นกะหล่ำปีก่อนนะครับในการหั่นกะหล่ำปีเราก็จะหั่นให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้นะครับไปดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการหั่นอย่างไรนะครับ ครับหลังจากที่เราหั่นกะหล่ำปีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำเกลือนะครับมาคลุกเคล้ากับกะหล่ำปีนะครับในส่วนของเกลือเนี่ยครับมันก็จะช่วยในการดูด ซับน้ำที่อยู่ในตัวของกะหล่ำปีออกมานะครับนะฮะแล้วก็ จะทำให้ รสชาติของกะหล่ำปี ดูดีขึ้นนะครับทีนี้เราก็คลุกๆไปเรื่อยๆนะครับทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับคลุกไปเลยครับ เอาละครับหลังจากที่เรา เราแช่ กะหล่ำปีกับเกลือนะครับเราก็จะมาทำการบีบ บีบเอาน้ำออกนะครับ ด้วยผ้าขาวบางนะครับ บีบให้น้ำออกให้เยอะที่สุดนะครับ นะฮะ นะฮะ จากที่เราบีบน้ำออกมาให้หมดในเวลาทอดเนี่ยครับในส่วนของตัว เกี๊ยวซ่าเราเนี่ยก็จะไม่ แฉะนะครับไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็ บีบออกให้เยอะที่สุดนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ แยกไว้ต่างหากครับ เอาละครับเราก็ได้ในส่วนของตัวผักนะครับ กะหล่ำเดือนไม่ใช่ครับกะหล่ำปีนะครับ อ่า เราก็มาดูขั้นตอน การปรุงนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้ กะหล่ำปีมาแล้วครับเราก็จะใส่ของเนื้อหมูครับ เนื้อหมูเราก็จะใส่อยู่ประมาณสักครึ่งกิโล นะครับ นะฮะ ขนาดนี้พอนะครับ ทาคุมิครับทาคุมิ นะครับ ใส่ไปเลยครับ สามช้อนโต๊ะครับ นะฮะ น้ำตาลทรายครับ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนะครับ อ่าขาดไม่ได้นะครับ ก็จะมีของ อ่าอะไรเนาะเนาะ อ่าขิงนะครับขิงนะครับกระเทียมครับกระเทียมสับ อ่ากระเทียมสับขิงนะครับ ใส่ไปนะครับ ขิงก็หนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับเราจะสับหรือจะบดก็ได้นะฮะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไป คือสูตรไม่ได้ตายตัวนะครับแล้วแต่ใครชอบนะครับชอบหอมเยอะก็ใส่เยอะนะครับ แต่สูตรในกรุงประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีน้ำมันงานะครับขาดไม่ได้เลยนะฮะน้ำมันงาเราใส่ไปเลยนะครับ ผมว่ามันหอมดีนะว่าใส่ไปได้ยัก สองช้อนโต๊ะนะครับผมว่ามันหอมดี นะครับ นะฮะ ส่วน รสชาติเนี่ยเราก็จะไปชิมอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราปรุงแล้วเราก็ มาทำการคลุกให้เข้ากันนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนการห่อแล้วก็ ขั้นตอนการ ทอดเกี๊ยวซ่านะครับเราจะทอดด้วยน้ำนะครับ ไปติดตาม ขั้นตอนต่อไปนะครับในสไตล์นายกรุงนะครับ
ก็แผ่นอะถ้าออกมานานก็ไม่เป็นไรหรอก
เอาละครับหลังจากที่ได้ไส้มาแล้วก็จะห่อนะครับ คนห่อก็สวยๆนั่นนะครับ อืมมั่นใจนะ
อืม
ในวิธีการห่อนะครับ ก็จะจับจีบอย่างนี้นะครับ อ๋อ อันนี้ก็จับสวยนะครับ สวยครับ
คนเล็กเกี๊ยวซ่าค่ะ
เกี๊ยวซ่าก็สวยคนก็สวยนะฮะ
โอเคพูดจาดีค่ะ
โอเคครับ อืม ครับหลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วเราก็จะ เอามาทอดปึ๊บ น้ำลวกเท้าครับมันหล่นนะครับตรงนี้ เรามาทอดด้วยน้ำนะครับ ทอดด้วยน้ำนะครับประมาณสัก เจ็ดนาทีนะครับก็จะสุกแล้วนะฮะ นะครับ
แม่ยา
ต้องใช้กระทะเชฟรอนเท่านั้นนะครับ
ระวังไว้ก่อน ของมันมี
สวยครับ โอ้โหใช้ได้ครับพัฒนาขึ้นเยอะครับ
ไม่อยากเป็นคนเลยแบบค่ะ
โอเคครับนี่ครับอือหือ ไม่แพ้บางยี่ห้อนะครับลักษณะการห่อ
บางอันมันตักไม่ได้นะพุงแผ่นมันแตก
ครับ
อันนี้ไม่รอดแน่นอนเว้ย แม่คุยกับเพื่อนจริง
เอาครับเกี๊ยวซ่านะครับของเราก็ มาดูนะครับว่า ใกล้จะได้หรือเปล่านะครับ ครับมาดูนะครับ อ๋อใช้ได้แล้วนะครับ ครับหน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ เย้ ทำเกี๊ยวซ่านะครับก็ใส่ตาคุมิไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ
โอ้กูระวังเนี่ยตัวตัวแตก
แล้วก็ใส่พริกโฉนะครับ เข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะ
ก็ในใน
ตากล้องเราคืนนี้วันนี้ฮะ
ในหมูมันก็มี
ตากล้องเราก็ใส่น้ำตาลครับหนึ่งช้อนชานะครับ
มีหกสี่ห้าไหม
โอเคนะครับ
ไม่จริงใส่ไม่ค่อยดีอะป๊า
นี่ขายดีๆสิคะ ชิมนิดนึง อ่า ชิมก่อน รู้สึกว่าขาดหวานไปนิดนึง นะ อ่าใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ก็ตาโคมิไปนิดนึง โอเค รสชาติน่าโอเคนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ น้ำมันงานะฮะ
เราให้เป็นหมดนะ
เป็นไงคะน้ำตาลอร่อยไหมคะ
อะไร
โอ้ วันนี้ของชอบเด็กๆนะครับ
อืม
เกี๊ยวซ่า
มีแต่ก็
ไม่เจอหาใครไม่เจอหรอก
เจอค่ะเป็นไงคะสตางค์
นี่ไงอ่านก็ปิ้นออกได้ลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ทีละตัวนี่นะอาปิ้นออกไปแล้วนะ ตามจับ
ยังมีอีกนะคะยังมีอีกหลายกระทะนะคะ
ตามเนี่ยหัวมันปิ้น
เจอ
เนี่ยปิ้นออกไปไป เนี่ย
ต้องปิ้ง
เนี่ยปิ้นออกไปเลย ทีละตัว
เจอ
เก่งค่ะแม
ไม่ปิ้นได้ไงเขาจะได้กินกันลูก
่
ไม่ต้องปิ้งหนูออกเอง
ตัดเอาเนี่ยตัดท่อน ร้อนไหมลูก
ร้อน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 เลย
แล้วร้อนวางเลยค่ะ
วางเลย
โอ
โอ้ ขอบใจนะจ้าหนูจ๋า
ร้อนไหมคะ ร้อนขอโทษค่ะ
แล้วไม่ใส่จานเล็กอ่ะ
ไม่มีจานใหญ่แล้วค่ะ
ไม่เอา
ครับ
ไม่ได้เอาออกมาจานใหญ่ไม่เจอไม่เอากัน
ครับ น้ำจิ้มมี น้ำจิ้ม
ไม่ใช่หมดยังจ้า ยังจ้า
อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มสองอย่างนะวันนี้มีน้ำจิ้มสองอย่างมีน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่ากับน้ำจิ้ม อะไรนะ ซอสพริกค่ะโอเคนะครับ
เออ พอแล้วมีพอ แม่ก็พอแล้ว
ของกูอ่ะ
นะติดกระทะนึงไง หกเจ็ดตัวละอยู่นะ ตัวกูไม่มีว่ะ คุณต้องเอาแป้งอย่างละครึ่งโลเลยกุม หมูครึ่งแป้งครึ่ง
เอาละครับกระทะ นะครับต่อไป ใกล้จะได้แล้วนะครับก็ รอให้มัน ก้นมันเหลืองๆนะครับจะได้น่ากินนะครับ ปิดฝาไว้แป๊บนึงนะครับ
นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลย
สวยงามไหมครับ
นี่
ไปไปกินกันเลย
นี่ค่ะเดินตักนะคะ หยุดหยุดหยุด นี่ค่ะใส่รองเท้าก่อนนะคะ
โอ้ยผู้หญิงดี เออ รอ เหลือล่ะ
อ่าไว้ให้กูด้วยค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดละ
ไว้ให้ป๊าก่อน
ไม่เอาแล้ว
ไอ้ป้าอ่ะแยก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 ไว้ให้ป้าเลย
ป้าตีก้อน ให้ป้าถ้าตีสามก้อนสามก้อนก็พอมั่ง
นี่ค่ะใส่ตังนะคะนี่ป๊าค่ะ
เออ แยก เอาออกเอาฉีกออกทีละตัวลูก
สี่ก้อนห้าก้อนก่อนไปให้เขาเจอเดี๋ยวเขาไม่อิ่ม
เอาลงมาก่อน
โอเค นั่นแหละลงวันนี้ร้อนมากนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรา
ตอนนั้นอยู่ไปอยู่ก็มีไอ้โรเบิร์ต
น่าจะใช่นะเพราะได้ยินในไทยมันว่า น่าเจ๋งน่าเจ๋งนะ
อะไร
เออใช่สิไม่เขามีพี่น้องแค่นั้นนี่ใช่ป่ะ
ไม่มี
คนพาดพิงไม่ใช่เว้ย
เดี๋ยว หมูหมูหล่นมี มีคนแบบขโมยหมูซึบเลย
หมู หมูหมด
ไม่คนไม่อยู่ข้างๆแม่
อ้าวยังไม่กินแล้วเหรอ
เดี๋ยวซื้อมาสิบถุง สิบถุง แล้วก็ แล้วก็หมูอย่างเงี้ยครึ่งโลเอ้ยสิบถุงก็หมู เอาใหม่ยกโชว์ใหม่ลูก
เอาเลยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ได้หมด
นะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
อาโก้ดิ
เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ
ไม่เอาเอาคีบดีกว่าลูกคีบแล้วแบบสวยๆอ่ะ เออจะได้ขโมยหมูด้วย
อือหือ
เอาคนนี้หน่อย
หนูใหญ่กว่านะ
ยกขึ้นเออยกขึ้นแล้วให้ป้ารีวิว ยกขึ้นคีบคีบสวยๆแล้วทำท่ากิน ทำจริงกับตาถ่ายรูปให้เลย ลูกเช็ดปากหน่อยลูก มันไม่เอาลูก
อือหือโอเคครับเดี๋ยวเสาร์นี้ผ่านนะครับ เจอกันคลิป โอ้โหร้อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
แต่หนูขอนี้ได้ไหมอ่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ซับสไคร
โอเคบ๊ายบายนะครับ น้ำตาลบ๊ายบายน้ำตาลบ๊ายบายนะครับเย้